Gentlemen, things are just heating up. Next up in a one hundred forty-six and one half pound catchweight Muay Thai contest from Russia, it's Vladimir Kuzmin. one hundred forty-six and one half pounds for Vladimir Kuzmin. He missed the contractual weight, resulting in this bout being contested at catchweight. And now, his opponent from Thailand, Suablack. one hundred forty-five pounds for Suablack. Thank you very much, gentlemen. All right, ladies and gentlemen, up next in our co-main event for the one welterweight submission grappling.
สวัสดีครับ เสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ครับ
เป็นไงบ้างผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านฉลุยครับ ไม่มีปัญหาครับ เรื่องน้ำหนัก ค่าน้ำ
อ๋อเรียกเรียกว่าชิวๆเลย
ครับ
เราเราเราเป็นไงเราคิดว่ามันมันจะยากกว่านี้ไหมหรือว่ามันก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้อยู่แล้ว
ก็เป็นไปตามแผนที่วางครับ ค่า เอ่อ ค่าน้ำ ค่าน้ำหนักก็ปกติเหมือนรถทุกๆไฟครับ
เหมือนทุกไฟ
ก็ ใช่ครับ
เอ๊ะแต่รู้สึกเหมือนกับว่าวันวันรายการเนี้ยอันนี้อันนี้พูดถึงนะ
ครับ
รายการนี้นักมวยจะทำค่าน้ำกันไม่ผ่านนี่ค่อนข้างเยอะสภาพอากาศมีผลไหม
สภาพอากาศมีผลไหม ผมก็ว่าไม่น่าจะมีครับ มันน่า มันสำหรับผม ผมเตรียมตัวเป็น อ่า ตั้งแต่รู้ตัวว่ามีรายการ ผมก็เตรียมตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ เพราะว่าต้องกินน้ำให้มากที่สุดครับ
อืมแต่ปัญหาครับแต่ปัญหาคราวนี้ก็คือว่าคุณไม่มีปัญหาหรอกเสือแบล็คไม่มีปัญหาหรอกแต่คุสมินมีปัญหา
เพราะว่า ใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะลดน้ำหนักเยอะด้วย เพราะว่าไฟท์ที่แล้วเขาชกน้ำหนักเยอะ เขาก็ทำน้ำหนักไม่ได้ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับ
เออในไฟนี้เราพอจะบอกได้ไหมว่าคุสมินมาเท่าไหร่ชั่งน้ำหนักสุดท้ายของเขาอะ
กุสมินตอนที่ชั่งเขาชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์ครับ
สี่สี่ปอนด์
ใช่ครับ
แต่ค่าน้ำก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน แล้วทีนี้เขาต้องกินขึ้นไป
นะฮะ
อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ
ครับ
แล้วเท่ากับว่าน้ำหนักเขาจะเกินหรือว่าจะขี่เราประมาณปอนด์หนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ catchweight ในพิกัดร้อยสี่หกอันนี้พี่เข้าใจถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ชั่งเสร็จแล้วเห็นหน้าเห็นตาคุสมินเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับเราเราเรามีความมั่นใจอย่างไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ความมั่นใจผมก็มั่นใจเหมือนทุกๆไฟท์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็สำหรับคู่ชกน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนคิดให้เหมือนทุกๆคนที่ผ่านมาครับ
ถ้างั้นช่วยบอกเราหน่อยครับว่าเกมในวันพรุ่งนี้ช่วยทำนายหน่อยมันจะจบยังไง
เกมพรุ่งนี้จะจบยังไงผมก็พยายามจะปิดเกมให้ไวที่สุดครับ แล้วก็ถ้าปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเตรียมแผนมาทั้งเกมสั้นและเกมยาวครับ ถ้าเข้าไม่หมดก็เกมยาว ถ้าเข้าหมดก็เกมสั้นก็ประมาณนี้ครับ
เรียกว่ามีการเตรียมแผนทั้งหลักและสำรองมาเป็นอย่างดี
ใช่ครับ ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดสมมุติถ้าเราผ่านคุสมินได้นะเราอยากเจอใครพิเศษไหม
ก็ถ้าผมผ่านนินได้ก็ในเวทแบนตัมเวทนี้ก็ผมก็พร้อมที่จะสู้กับทุกคนในแรงกิ้งครับ
อย่างเทียมรันเนี่ยเป็นไงเทียมรันเนี่ย
รออยู่แล้วครับคนนี้
รอเสิร์ฟเลยเหรอ
ครับ ขอแค่โอกาสครับ
แล้วไปเรื่องน้ำหนักครับที่บอกว่าคู่ชกเนี่ยชั่งไม่ผ่านนะครับแล้วคุณบอกว่าเขาจะมากกว่าเราประมาณปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
โดยส่วนตัวเสือแบล็คคิดว่าปอนด์หนึ่งตัวนี้มันจะมีผลไหมครับที่จะต่อยกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ปหนึ่งสำหรับผมก็ไม่น่าจะมีผลครับ เพราะว่าผมเตรียมตัวมาดีครับ คือเราเตรียมตัวมาสำหรับทางนี้อยู่แล้วครับว่าคู่ชกน่าจะมาเกินหรือเปล่า เพราะว่าเขาชกไฟท์ที่แล้วเขาก็มาเกินใช่ไหมครับ ผมก็เตรียมทำเตรียมแผนว่าเขาน่าจะมาเกิน ถ้าเขาเกินเท่านี้เราก็โอเค ถ้าเขาเกินมากไปก็ไม่โอเคครับ แต่ว่าเขาเกินแค่ปอนด์เดียวก็โอเคไม่เป็นไรครับ
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าก่อนหน้านี้ที่เสือแบล็คจะพักไปเนี่ยก็เนื่องจากมีมีอาการบาดเจ็บ
ครับ
ก็ยังมีความกังวลว่าตอนนี้สภาพอาการบาดเจ็บของเราเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับหรือว่ามันยังมีอาการยังไงอยู่บ้างครับ
ก็อาการบาดเจ็บตัวนี้ก็หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ออกหมัดได้ปกติครับ
การเตรียมตัวในไฟต์นี้เตรียมตัวนานไหมครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ แต่ว่าซ้อมตั้งแต่ต่อยเสร็จก็วิ่งซ้อมเบาๆตั้งแต่ต่อยเสร็จแล้วครับ แต่ว่ามาเร่งหนักๆได้ตอนได้สามอาทิตย์สุดท้ายครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้แฟนๆรอเชียร์เราเยอะอยู่แน่นอนนะครับก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอเชียร์และรอติดตามเราอยู่ครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็นักชกไทยด้วยนะครับ เด็ดดวงเล็กแล้วก็ทรงชัยน้อยช่วยเป็นกำลังใจให้นักชกไทยด้วยนะครับครับ
ขอบคุณครับ